ก็ห่างกันไว้ใส่แมสกันมันล้างมือนะครับเออถือรักและสะอาดปราศจากแออัด จัดไปไทยชนะนะครับวันนี้ก็ไม่แอปพลิเคชันเนาะจึงหมอพร้อมจึงหมอชนะ ไทยชนะ ซี เอ็ม ชนะโอ้สปะสเปดแต่ว่าพ่อหลวงก็ประชุมวัน video conference นะครั้งแรกในตื่นเต้นนะโดยเฉพาะพ่อหลวงอันแสวงเฮานะครับก่อน ได้อู้ได้จากนายอำเภอเนาะพ่อหลวงกำนันคนอื่นยังบอกให้กล้าเนาะบ่เคยครั้งแรกอ่ะปุ๊บผมต้องมีครั้งแรก
ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอ ประกาศประชาสัมพันธ์ ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เรา
วันนี้ทาง ศูนย์บริหารโควิดนะครับ หยุดเชื้อ เพื่อ